We are the gang of universe. 7อัคนีพิทักษ์จักรวาล Let's get it down.
สวัสดีครับ ผมอาร์มปองได้นะครับ หรือว่า AKA Arm Epic นะครับผมเป็นผู้ออกแบบบอร์ดเกมที่ใช้ในการถ่ายทำในซีรีส์ชุดนี้ครับ การเริ่มต้นที่จะทำบอร์ดเกมให้เข้ากับเนื้อเรื่องคือ เราต้องรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนนะครับสองเลยเราต้องติดเกมประมาณหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เอาระบบของเกมต่างๆเนี่ยมาวางและกางดูเลยว่าเฮ้ยเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวประเภทนี้ ควรเอาเนื้อหาเกมแบบไหนมา แล้วก็จะเป็นแค่ทอยเต๋า แล้วก็มีตัวเดินจั่วการ์ด การทำบอร์ดเกมหลักๆใช้แค่ 3 อย่างนี้ เพื่อทำให้สื่อให้คนดูเขารู้ว่าอ๋อนี่คือเขาเล่นบอร์ดเกมกันอยู่ เพราะงั้นขั้นตอนการทำเนี่ยผมก็เลยวาง scope ไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบตัวบอร์ดทั้งหมด ตัวโครงผมก็ตีออกมาเลยว่าเป็นแบบจุดที่มีธาตุต่างๆ สถิตอยู่ element ต่างๆ แล้วก็ทำ art หลักไว้ประมาณหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำ 3D Print ปั้นโมเดล 3D ขึ้นมา แล้วก็หล่อเป็นตัวเดินขึ้นมานะครับตัวการ์ดก็คือรวมกับทีมอีกทีมหนึ่งให้เขาช่วยออกแบบ มันก็เลยเป็นการทำ handmade กันซะเกือบทั้งหมดเลย คือตัวบอร์ดเกมอ่ะผมอยากให้มันมีความอลังการก็เลยมีการใส่การทำเป็น diorama ขึ้นมา เป็นฉากจำลองเป็นโซนแบบภูเขาไฟ โซนป่า โซนแม่น้ำมีทางเดินอะไรพวกนี้ เราต้องการให้เห็นว่าเนี่ยตัวบอร์ดเกมเนี่ยคือตัวขยายเรื่องราวในซีรีส์อีกทีนึงนะ มันเป็น young energy อ่ะที่ไม่รู้ว่าจะแบบเติบโตเป็นอย่างไร อย่างน้อยอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นได้ว่าเฮ้ย คนที่ทำเกม ก็มีนะ ความชอบของเขาอ่ะมันไม่ได้ไร้สาระ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะเข้าสู่ยุคของมัน
7อัคนีพิทักษ์จักรวาล Let's get it down.